อาจารย์พอเขากลับมามันต้องใช้ใจมากๆค่ะในการให้อภัยการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน เราจะต้องพยายามลืมเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น บางครั้งเนี่ยเขาอาจจะทำผิดแค่ครั้งเดียว เขาทำผิดพลาดกับชีวิตเราแค่ครั้งเดียว แต่ตัวเราเองนี่แหละที่เอาเรื่องราวเหล่านั้นมาทำร้ายเราซ้ำแล้วซ้ำเล่า คิดทบทวนวนเวียนอยู่ในหัวอยู่เรื่อยๆทำให้ตัวเราเองไปไหนไม่ได้ แต่เหตุการณ์มันผ่านมาหมดแล้ว มันจบลงแล้วด้วยซ้ำวันนี้เขามาอยู่กับเราแล้วด้วยซ้ำแต่เรายังทบทวนวนเวียนอยู่กับเรื่องราวเดิมๆเราจะต้องสลัดมันทิ้งนะเราจะต้องทำตามที่ผมแนะนำหายใจเข้าลึกแล้วกลั้นหายใจ เพื่อที่จะตัดวงจรความคิดตรงนั้นออกไปจากหัวเรา ไม่งั้นมันจะไปต่อไม่ได้สุดท้ายเราเองที่จะเป็นคนบอกเลิกเขาถ้าเราปล่อยให้ความคิดนี้อยู่ในหัวเราไปเรื่อยๆ อันตรายเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นต้องรีบเคลียร์ออกไปนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับ สามารถทัก inbox เข้ามาในเพจได้ ไม่ว่าปัญหาของความรักของเรากำลังเผชิญปัญหารูปแบบไหนอยู่ จะได้รับคำปรึกษาจะได้รับการแก้ไข โดยใช้ศาสตร์ทางศาสนา จิตวิทยา และวิทยาศาสตร์ รวบรวมกันอยู่ในที่นี่ที่เดียวเพียง 199 บาท สามารถปรึกษาได้ตลอดชีวิตเลย จนกว่าชีวิตเราจะดีขึ้น สามารถทัก inbox เข้าไปในเพจได้เลยนะครับ สวัสดีครับ